รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ZoomerX สาย budget นะครับ ราคานักศึกษานะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทั้งคันเนี่ยไล่น็อตเลสมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ฮะตัวหนึ่งเนี่ยหกสิบแปดสิบ บาทนะครับผมทั้งคันเนี่ยเป็นพันแน่นอนนะฮะน็อตเลสเนี่ยนอกจากสวยงามแล้วมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทนสนิมนะครับผมทำให้นอกจากสวยแล้วเรียกว่าทนทานด้วยนะฮะอ่านี่นะครับเขาก็ไม่ได้แบบแต่งแบบว่าน็อตทองอะไรแบบนี้นะฮะเขาใช้น็อตสีแบบสีสแตนเลสนะครับผมทำให้มันดูแบบเรียบร้อยดีนะครับไม่หวือไม่หวาจนเกินไป แล้วก็ไล่แทบทุกจุดเลยนะครับ ตรงไหนที่แบบว่ามีน็อตเนี่ยเกือบจะทุกจุดนะครับผมเป็นน็อตเลสหมดเลยนะฮะก็ได้ความสวยงามและได้ความทนทานกลับไปนะครับคุณผู้ชมครับสภาพรถโดยรวมเนี่ย แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะฮะต้องย้ำก่อนรถมันเป็นรถสาย budget นะครับก็อาจจะมีแบบริ้วรอยจากการใช้งานนะครับผมมีบ้างปะปายเป็นธรรมดานะครับผมอันนี้ต้องเป็นธรรมดาแต่ราคาเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็รถเครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับผมเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนุ่มมือจับสบายแน่นอนนะครับผมอ่าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมใครจะไปเปลี่ยนอันเดียวนะฮะมันก็ต้องเปลี่ยนสองอันอยู่แล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะฮะก็เรียกว่าพร้อมใช้งานกันเลยนะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะเครื่องบล็อกเดียวกับ Scoopy i นะฮะแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาจะได้โช้คหน้า upside down ครับคุณผู้ชมโช้คหน้า upside down เนี่ยเวลาเจอหลุมเจอบ่อเจอลูกระนาดเนี่ยเขาจะนุ่มนวลกว่า telescopic ของ Scoopy i นะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้พรีเมียมกว่านะครับราคามือหนึ่งตอนออกมาก็แพงกว่าด้วยนะฮะมีระบบ combine brake นะครับผมก็คือช่วยกระจายแรงเบรกนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ combine brake แบบสายสลิงแล้วนะฮะนี่ครับเขาให้ combine brake แบบกระปุกน้ำมันมาเลยนะฮะบีบตรงนี้ช่วยเบรกตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะกระจายแรงเบรกหน้าหลังนะฮะแม่บ้านบางทีกำเบรกข้างเดียวก็สามารถเบรกได้เอาอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้เขาแต่งใส่กระเป๋ากระเป๋าตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะฮะคือเดิมๆเนี่ยมันจะสามารถทะลุเอามือทะลุเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าพอใส่ตัวกระเป๋าสามข้างตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น U-box นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับเปิดเปิดอินดี้มากเปิดข้างนะครับผมนี่นะฮะเราก็สามารถใส่กงใส่แกงอะไรโดยที่มันไม่ไหลไม่กระเด็นออกไปได้แล้วนะฮะตอนตัวแรกออกมาเนี่ยเขาโฆษณาว่า ใส่สเก็ตบอร์ดได้นะฮะอ่าก็ตัวนี้นะครับผมคือใส่สเก็ตบอร์ดเข้าไปข้างๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำอย่างนั้นได้ก็ต้องเอา U-box ออกก่อนนะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะไม่มี idling stop มาให้ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยใส่ idling stop มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาเรียกกันว่าท่อแป๊บนะครับ คือจับหลังเนี่ยตัวเก่ามันจะเป็นเล็กๆเรียวๆ เป็นโครเมียมบ้าง เป็นเหล็กพ่นสีดำบ้าง แต่ตัวใหม่เนี่ยเขาจะให้มาเหมือนท่อแป๊บเลย คือมันใหญ่ขึ้นนะครับ จับถนัดขึ้นจับสบายขึ้นนะ เออเนี่ยมันไม่เล็กเกินไป จับแล้วเอาอยู่รู้สึกมั่นคงนะครับทะเบียนกรุงเทพนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับอ่าอันนี้ coating ท่อกันอ่าท่อไอเสียให้เรียบร้อยกันสนิมทนความร้อนนะครับผมอ่ะหลักๆ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะจับท่อไอเสียให้ดูปึ๊บบิดปั๊บรอไฟ engine ดับอ่าดับปุ๊บกำสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับผมไปดูระบบไฟกันดีกว่านะฮะระบบไฟเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้นะครับอ่าแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวาติดครบหมดนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะนี่ฮะซ้ายขวาติดครบหมดอ่าไฟท้ายไฟเบรกทำงานนะครับผมเรียกว่าครบสมบูรณ์นะครับ idling stop ทำงานเห็นไหมฮะนี่นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมหน้าไมล์ขึ้นมา หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย กิโลนะครับผมแต่ผมอนุมานว่าอันเนี้ยเเขาเคยเคลมไมล์มาแล้วนะครับผมเท่าที่คุยเขาก็จำไม่ค่อยได้นะอนุมานว่าประมาณสักประมาณ สองถึงสามหมื่นโลละกันนะครับผมแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยและดูแลมาดีนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบริ้วรอยอะไรพวกนี้นะฮะผมว่าคุ้มเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่ฮะดิสเบรกเขาก็เปลี่ยนมาให้เราด้วยนะครับอ่าผมถามมาเลยเพราะว่าวันที่ไปดูเนี่ยผมดูแล้วรูปอันเป็นอันดับแรกนะฮะมันใหม่มากคุณผู้ชมดิสเบรกมันใหม่มากนะครับก็เลยคุยกับเจ้าของเดิมเขาบอกอ๋อดิสเบรกเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผมก็พร้อมใช้งานนะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสพวกแบบริ้วรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับได้เครื่องดีๆนะฮะแล้วก็ไล่น็อตเลสนะครับพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนี้นะฮะเอาไว้แบบขี่ไปเซเว่นขี่ไปจ่ายตลาดขี่ไปทำงานอะไรพวกนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีมันประหยัดน้ำมันมากๆนะสี่สิบกว่าโลลิตรมีเห็นได้ไม่ยากแล้วรองรับ อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และโซฮอล์ด้วยมาคุยกันเรื่องราคาดีกว่านะครับตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเร้าใจกันไปเลยนะฮะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วรวมส่งให้ด้วยนะกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นคุณผู้ชมคิดดูนะฮะตัวเก่าเนี่ยนะครับสมมุติไมล์แดงเนี่ย สองหมื่น กว่า สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะฮะตัวนี้ตัวโฉมใหม่น็อตเลสทั้งคันเป็นพันอยู่แล้วนะฮะผมขายแค่เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานกันไปเลยทีเดียวนะฮะอ่ารวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงปทุมธานีอยุธยาส่งให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะฮะได้โช้คหน้าแบบ upside down ด้วยนะครับแล้วเป็นแบรนด์ Honda ด้วยนะขี่จ่ายตลาดขี่อะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายเท่ด้วยนะครับผมราคานี้ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับบริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับและบริการที่สามครับคุณผู้ชมครับเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สองหม มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มสุดคุ้มโทรกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ บางที ห้า นาที สิบ นาทีปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ รถที่ร้านจะปิดค่อนข้างไวนะฮะลูกค้าก็ค่อนข้างจะ ติดตามกันพอสมควรเลยนะครับผมเน้นคุณภาพเน้นราคาเร้าใจจัดคันนี้ไปได้เลยนะครับผมแผงคงแผงคอสวยงามนะครับไม่มีคดงอแตกดุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปดูอีกคันหนึ่งนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า ใส่ at sign หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หก สาม ห้า รับซื้อรับ turn ให้ราคาสูงนะครับผมรับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะฮะอ่ะทักไลน์มาได้เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า มาได้นะครับ Facebook Fanpage ติดตามไว้ด้วยเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้นะครับที่เพจ Wolfper Bike นะครับผมชื่อเดียวกับช่วย Channel เลยนะฮะไปชมอีกคันกันดีกว่านะครับ XSR มาแล้วครับใครที่ถามหา XSR อยู่ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นสี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะครับแต่จดทะเบียนปี หกสี่ นะคุณผู้ชมหรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะสภาพเลยแบบโอ้โหสวยใสใหม่มากๆนะครับคันนี้เนี่ยวิ่งหลักพันโลเดิมสนิทมีใส่ขาตั้งคู่มาเห็นไหมเวลาคุณไป service ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะฮะง่ายดายไม่ต้องพก spool ไปนะครับ book service มีเข้าศูนย์บริการเรียกว่าเกือบครบทุกระยะเลยนะครับ สี่พัน โล แปดพัน โลเข้ามาแล้วเรียบร้อยและพอมาอยู่กับ Wolfper Bike จัดการให้เรียบร้อยฟิล์มกันรอยไม่ได้ลอกออกเลยนะครับกุญแจแท้ครบสองดอกรถบ้านแท้นะครับชุดโอนครบสภาพรถถือว่าสวยเดิมมากๆนะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆรับได้ไหมครับจริงๆผมว่าอ่านี้อันนี้อันนี้รอยเปื้อนด้วยนะครับนี่อันนี้รอยเปื้อนนะฮะปุ๊บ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 เนี่ยอาจจะมีแบบริ้วรอยขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เอามือลูบก็ออกเลยนะฮะอันนี้ขนแมวนะครับผมหรือคุณสามารถเอาไปเข้า car care เนี่ยขัดปั่นผมว่าเงาขึ้นสวยฉ่ำกว่านี้อีกนะครับผมนะอ่ะอันนี้นะครับผมโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับยางเดิมๆพร้อมใช้งานนะฮะโช้คเชิร์กไม่มีรั่วซึมนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูข้างแคงเครื่องกันบ้างนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีนี่หัวเครื่องเห็นไหมไอหัวน็อตนะฮะ mark เดิมอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับผมสภาพรถสภาพเครื่องแคร้งเนี่ยสวยงามมากๆไม่มีล้มไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดแน่นอนนะครับผมให้ดูสภาพรอบคันนะฮะโอ้โหกุญแจแท้ครบด้วยนะครับนี่แผงหงแผงคอสวยงามเห็นไหมฮะไม่มีคดงอตอกดุ้งใดๆทั้งสิ้น stopper ใส่กิฟเห็นไหมเนี่ยที่ขยับขยับอยู่เนี่ย stopper เนี่ยใส่กิฟเลยนะครับคุณผู้ชมดูแลมาดีมากๆนะครับอ่ะให้ดูรอบคันเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะฮะอ่ะนี่ฮะ ทะเบียนกรุงเทพนะครับผมมาดูฝั่งนี้กันบ้างมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับเป็นรอยแบบเวลาจอดนะเวลาจอดตามห้างอะไรพวกนี้เจอเพื่อนๆมาเบียดได้นะครับผมหรือขยับเขยื้อนนะฮะตัวรถนะก็อาจจะมีขึ้นได้นะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับท่อเทอร์เดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับรถ เก้าพัน โลนะใสจอดจริงๆนะครับผมนี่สภาพรถนี่ครับฝั่งนี้ดิสเบรกใสใหม่กิฟนะครับผมนี่ยังแทบไม่สะดุดเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วด้านหน้าเนี่ยได้เบรกเบรกแบบสอง pot นะครับด้านหลังหนึ่ง pot ใหญ่นะครับของนิสซินนะอ่าเรียกว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับอันนี้ ล้อแม็กนะครับหน้าหลังเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นยาง tubeless ด้วยนะฮะก็คือไม่มียางในนะเวลาเจอตะปูตำหรืออะไรพวกนี้คุณยังขับอยู่ได้นะครับถ้าลมอ่อนคุณสามารถเติมลมแล้วบดเพื่อไปปาด stream ต่อได้นะครับผมนี่ให้ไฟ trigger มาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างนะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆเลยนะนี่เห็นไหมฮะจับตรงส่วนที่เป็นโลหะด้วยนะครับระบบสตาร์ทเขาจะเป็นแบบ slide start นี่นะครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับว่ากี้มือลั่นนิดนึงนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะทีเดียวติดนะครับผมอ่าบิดให้ดู นี่รอบมาครับ นี่ควันขาวไม่มีเลยเห็นไหมฮะรอบมาบิดมาบิดมาไม่ต้องรอรอบเห็นไหมฮะระบบปั๊มติ๊กเนี่ยเขาทำงานสมบูรณ์มากเลยนะครับเราตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหัวตรงหัวเทียนใสนะครับผมพร้อมใช้งานนะอ่ะโอเคนะครับผมมาดูระบบไฟกันบ้างด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะไฟเลี้ยวนะครับผมจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับข้อดีก็คือราคามันถูกเปลี่ยนง่ายนะฮะไปที่ไหนก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะสว่างสู้ แอล อี ดี ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะผมว่าเฉยๆนะเออส่วนในนี้นะครับไฟท้ายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลากำเบรกสว่างชัดเจนนะฮะบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะครับผมด้านหน้าปัดหน้าจอเป็นไฟเออเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะครับผมมีสีสามสีด้วยกันนะครับจะมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้มีไฟบอกเกียร์ว่างอยู่ตรงนี้นะครับผมเรียกว่าครบเลยนะครับไฟเลี้ยวแยกส่วนกันนะฮะไฟสูงไฟต่ำนี่ครับมีบอกครบหมดนะครับไฟ engine อะไรก็ครบนะครับนี่ trigger ก็กดได้ปุ่มมีสองปุ่มด้านข้างหน้าจอนะครับผมปุ่มเนี่ยสามารถแบบไปกลับไปกลับแบบนี้ได้ด้วยหรือคุณผู้ชมจะไปอย่างเดียวก็ได้นะนี่กดทิปหนึ่งทิปสองนะครับบอกเวลาอะไรพวกนี้นะครับอัตราบริโภคเอเวอเรสต์ห้าสิบสองโลลิตรคุณผู้ชมประหยัดไหมคันนี้ประหยัดกว่าสกูปี้อีกนะครับผมห้าสิบสองโลลิตรนะคุณผู้ชมนะเรียกว่าประหยัดมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดให้เป็น โอ ดี โอ นะฮะตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีและมีวาล์วแปรผัน วี วี เอ ด้วยนะครับผมวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนแต่ตัวนี้มันเซ็ตมาให้แบบว่าเน้นไปขี่แบบจิบกาแฟขี่หล่อๆนะครับเพราะฉะนั้นย่านความเร็วที่ดีที่สุดของเขาจะมาอยู่ช่วงอ่ารอบกลางนะครับผมคุณดู cockpit ของเขาฮะเห็นไหมฮะสวยๆนะครับไม่มีลอกนะเนี่ยเห็นไหม สวยสะอาดตานะครับผมราคาดีมากๆด้วยนะฮะนี่สภาพทั้งคันเป็นไงฮะโดยรวมสวยมากๆนะผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับผม เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆกุญแจแท้สองดอก book service ครบเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับตัวนี้ขออนุญาตเปิดราคานะฮะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับปกติรถวิ่งหลักพันโลผมเปิดห้าเก้าเก้าหมดเลยนะฮะแต่ตัวนี้ให้ราคาพิเศษไปนะครับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับอย่างปทุมธานีนะฮะหรือว่าอยุธยาส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมราคานี้แล้วจบเลยนะครับผมมีเล่มพร้อมชุดโอนครบไปให้ด้วยนะฮะอันนี้เรื่องบริการแรกเรื่องการจัดส่งนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ค่าขนส่งเนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ อย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทคุณผู้ชม ห้าร้อย บาทนี่ส่งตรงถึงหัวกระไดบ้านหน้าบ้านแล้วนะครับผม อยู่จังหวัดอะไรก็โทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับ บริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่สเตอร์แล้วก็ตั้งโซ่หยอดโซ่ให้น้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายให้เรียบร้อย แม้ว่าจะสวิตตอน แปดพัน โลมาแล้ว แต่เราก็สวิตให้ก่อนส่งมอบอยู่ดีนะครับผมคุณผู้ชมเอาไปจะได้ของที่สดที่ใหม่นะฮะโอเคนะครับผมอันนี้บริการที่สองนะครับบริการที่ สาม รับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง WOLFPER Bike เองอีก หนึ่ง เดือน แบบไม่จำกัดระยะทางนะครับจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมถ้าเทียบกับท้องตลาดแล้วถือว่าถูกคุ้มค่ามากตัวนี้รถปี หกสี่ อย่าลืมนะฮะรถปี หกสี่ เทียบเท่ากับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสดใหม่และประกันเหลือเพียบ ห้า ปี ห้าหมื่น โลของเขายังอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาจะไม่เหมือนรถปี หกสอง หกสาม อะไรพวกนี้นะครับผมอ่าอันนั้นต่างกันระยะรับประกันก็ต่างกันนะครับความสดความใหม่ของตัวรถของชิ้นยางก็ต่างกันด้วยนะฮะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมแล้วตัวนี้สามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นตัว หกสิบ ปีได้ด้วยนะครับทำยังไงล้อเปลี่ยนเป็นล้อทองนะครับเปลี่ยนกระเป๋าข้างเป็นสีขาวแล้วคาดสติกเกอร์หน่อยผมว่าจบเลยนะครับจะเหมือนตัว หกสิบ ปีเลยนะฮะแต่ใครที่ชอบเข้มๆแบบนี้ล้อดำๆแบบนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรครับพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะมันเป็นสีที่คลาสสิกของ Yamaha อยู่แล้วความขลังมันอยู่ในสีขาวแดงอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาและอีกสิบปีกลับมาคุณก็ยังเห็นว่ารถคู่รุ่นนี้มันสวยอยู่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนจองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะฮะโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผมอ่าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอส ไอ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัวแล้วก็หก สาม ห้า ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับหรือว่าคุณจะสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับง่ายนิดเดียวนะฮะบนหน้าจอนี้ผมลง คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วนะฮะใครอยากขายอยากจะ turn รถได้ราคาสูงๆได้ราคาดีๆสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า มาได้เลยเราให้เงินเราโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมเราก็ให้ราคาสูงนะฮะไม่ต้องรออนุมัติด้วยคุณผู้ชมครับถูกใจปุ๊บปั๊บโอนเลยครับผมจบเลยนะครับผมรับซื้อถึงที่ทั่วประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ